สวัสดีครับผมครูเอกนะครับจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีวันที่ห้านะครับ <coughs> ที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <laughs> หนังหนึ่งหนังพอดีเหลือบไปเห็นปฏิทินสองพันยี่สิบสี่โอ้สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จะบอกงี้ นะครับก็เป็นอีกคลิปนะครับที่ต่อจากคลิปที่แล้วยังเป็นการอัดคลิปอยู่นะไม่ใช่การไลฟ์สดนะครับเพราะช่วงนี้กำลังเดินสายถ้าเป็น วันนี้จะเป็นไม่ใช่วันที่ห้าดิวันที่สิบสาม เนาะผมมองผิด <laughs> โทษทีเออคลิปที่แล้วก็บอกวันผิดนี่นะครับ ผมมองผิดนะครับกับขอไปด้วย <laughs> นะครับวันที่สิบสามนะครับสิบสามกุมภาพันธ์วันนี้คุยอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะไปทำนายนะครับไปทำนายที่ศูนย์ โลตัสศูนย์ทรู ทรูโลตัสท่าหลวงนะครับต่อใครที่อยู่พิจิตรนะวันวันเนี้ยวันที่สิบสามเนี่ยมาเจอกันได้นะครับผมส่วนถ้าเป็น ใน YouTube น่าจะเป็นวันที่สิบ สิบสี่เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็ มาฟังรีวิวกันนะครับสำหรับเลขที่ขอเข้ามาทาง Channel YouTube นะครับผม วันนี้เป็นกลุ่มเลขที่อยู่ในกลุ่มเลขมงคลนะแต่อาจจะดูตึงๆแข็งๆนิดนึงนะก็คือ เก้าหนึ่งห้าสาม เก้าหนึ่งห้าสาม นะครับ คุยตั้งชื่อว่าขอเพียงแค่กล้า <coughs> ขอไปครับ ขอเพียงแค่กล้าแน่นอนว่าคนลงท้ายเลขสามเนี่ยครูเอกเป็นคนที่มีเลขเบอร์ลงท้ายเลขสามอยู่แล้ว แน่นอนเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการอะไรที่มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย เลขสามนี่ก็เด่นนะแต่เดี๋ยวจะเด่นจะด้อยยังไงเรามาชมรีวิวกันครับผมโอเคพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับเก้าหนึ่งห้าสามประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ด้วยกันที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็มีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็สามห้าห้าสามทั้งสามคู่คุยทำรีวิวไปแล้วนะครับสามารถกลับไปชมในเลขคู่ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นเลขสามตัวคุยก็ทำไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มเลขห้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งห้าสาม สามห้าหนึ่งนะครับผม เลขสองตัวกับสามตัวคุยจะทำลักษณะของการรีวิวภาพรวมเนาะแต่ถ้าเป็นลักษณะของเลขสี่ตัวแบบนี้นะครับจะเป็นการรีวิวตามตำแหน่งนะครับผม โอเค เก้าหนึ่งห้าสามนะ ขอเพียงแค่กล้าแน่นอนความกล้ามาเกิดจากตัวตนภายในการตัดสินใจเพราะนั้นขอคุยถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับเก้าหนึ่งห้าสามครับลงท้ายเลขสามนะคนลงท้ายเลขสาม นะตัวตนเป็นลักษณะของคนที่ มุ่งมั่นนะครับมุ่งมั่นพยายามกล้าคิดกล้าตัดสินใจในหลายๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิต อ่าข้อนี้คือข้อดีเลย เวลาเขาเจออะไรเข้ามาส่วนใหญ่แล้วเขากล้าที่จะไปเผชิญกับมัน กล้าที่จะโอเคมาเรื่องนี้มาโอเคมาเรื่องนี้มาเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ พอสมควรเลยล่ะนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบว่ากล้าแบบ แบ่งรับแบ่งสู้ เลขที่ผมชอบนะที่แบบกล้าๆแบบชัดเจนชัดเจนก็จะมีเลขพวกเลขอย่างเช่นเลขสามเนี่ยเลขแปดเลขเจ็ดเลขหนึ่งพวกเนี้ย คือเป็นเลขแบบสายอะไรนะ <laughs> สาย เอ่อเลขบับคอเลยแหละคือพวกนี้เวลาเจออะไรแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยกลัว คือมาเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีว่ามันเป็นยังไง คือเป็นคนลักษณะแบบนี้นะเลขสามก็จะเป็นลักษณะกลางๆโอเคว่ามามีอะไรก็ว่ากันมา หรือว่าไปเจอเลขอะไรเฮ้ยมันต้องตัดสินใจตอนเนี้ยเขาตัดสินใจเลยนะรับไม่รับเนี่ยถ้าไม่รับก็คือปัดออกไม่ได้สนใจแต่ถ้ารับปุ๊บรับมาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเจอเหตุอะไร รับได้หมดเลยนี่คือตัวตนแต่ว่าข้อด้อยของการเป็นเลขสามท้ายแน่นอนครับมันต้องมีแน่นอนก็คือ หากเป็นคนติดประมาทแล้วไม่ระวังเนี่ยไอ้เลขที่รับรับเข้ามาบางทีมันสร้างปัญหาได้ภายหลังได้ง่าย นะครับ <laughs> นึกออกใช่ไหมเพราะคุณรับมาแล้วอ่ะแล้วคุณไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนประมาณเนี้ยมันอาจจะแบบ คือถึงจะเป็นคนที่พิจารณาดีแค่ไหนแต่ว่าตอนตัดสินใจได้ตัดสินใจไปแล้วมันก็มีความรับผิดชอบซึ่งเลขเนี้ยมันดันมามามาเป็นเหตุผลในความด้อยของเลขตำแหน่งถัดมาคือเลขห้า คือคือก็มันก็ดีดีในด้อยนะว่าเลขห้าคือแนวคิดใช่ไหมล่ะพอเป็นแนวคิดปุ๊บแนวคิดที่เป็นเลขห้าคือเป็นคนมีเหตุผลมีหลักการนะวางแผนดีมีลักษณะของเอ๊ะจะต้องอย่างนี้มีความพิถีพิถันอยู่ระดับหนึ่งแต่คุณตัดสินใจไปแล้วไง เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นคนที่เป็นเลขห้าสามท้ายก็จะรู้สึกว่า ถ้าตัดสินใจแล้วมันต้องได้ทำ มันต้องได้มีระเบียบระบบขั้นตอนมุมมองแนวคิดที่ชัดเจนนะ ที่ฉันเลือกเนี่ยก็เพราะว่าฉัน เลือกแล้วไง <laughs> พอเลือกมันแล้วก็ต้องจัดตัดจัดเต็ม ไม่ใช่แค่ว่า คือเอาเอาใจให้ไปก่อน แล้วมาดักทีหลังว่าโอเค ฉันเลือกสิ่งนี้ละมันต้องดีมันต้องอยู่ในสิ่งที่ฉันต้องสามารถจัดการมันได้ นะ คือมันจะต่างจากสามห้านิดนึงสามห้านี่มันถ้าเป็นสามห้ามันไปมันคัดก่อน แล้วมันเออเพราะมันคัดแล้วไงแต่นี่คือเอาก่อน แล้วค่อยมาจัดการมันทีหลังเหมือนคุณ จะไปตัดต้นไม้สักต้นหนึ่ง แล้วพอไปตัดไปแล้วก็คืออ่ะหัวหน้าสั่งมาไปตัดต้นไม้ก็ตัดปุ๊บตัดเสร็จเออ มันจะเป็นอย่างนี้นะอ่ะตัดแล้ว <laughs> ทำยังไงทีนี้ไปแก้ตามหลังก็ประมาณนั้นครับแต่แก้แต่ว่าแก้ได้นะ คนห้าสามแก้ได้นะครับไม่ใช่แก้ไม่ได้ ก็คือสิ่งคือเหมือนกับเล่นไพ่ที่ไม่รู้ว่าคืนหน้ามันเป็นอะไร แต่หยิบมาแล้วเพราะโอกาสคือบางคนเขาไม่กล้าจะตัดสินใจไงนี่ก็มาเดี๋ยวฉันจัดการเองหยิบไพ่มาแล้วก็เล่นไพ่ที่มี ให้ดี เขาเป็นคนประมาณเนี้ย นะครับมันก็มีเด่นมีด้อยในตัวเองนะบางทีก็เอ้ย รีบไปหรือเปล่าแต่บางทีก็เอ้ย โหตัดสินใจได้ดีหรือว่ากล้าตัดสินใจดีอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม นี่คือเด่นคือด้อย ความความความชัดเจนของมันคือนี่แหละมีความที่แบบ เด็ดขาดเลยเอาทำก็ทำสิจะเสียหายไงก็เดี๋ยวจัดการเองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ข้อดีคือตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหนึ่ง รับผิดชอบเต็มดอก <laughs> นะครับคือคือไม่ว่าอะไรที่คิดมาแล้วจะดีไม่ดีหรือจะอะไรก็ตามที่พิจารณามาแล้วที่ตั้งใจจะจัดมาแล้วเนี่ย เขาทำเลย เอางี้แหละ ช่างมันเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองเป็นคนที่ มันเลยเหมาะกับอาอาชีพสายที่แบบว่าอะไรที่มันจะต้องกล้าตัดสินใจแล้วต้องรับผิดชอบสิ่งนั้นด้วยอ่ะ คนเลขเนี้ย ผมว่าดีมันก็เลยเหมือนออกทรงทหารทหารหน่อย นึกออกไหมทหารในมุมดีนะ <laughs> ถ้ามีทหารแบบแฝงอย่างอื่นนะเนี่ยตัดออกเรามองในมุมบวกไว้ก่อนนะครับว่าอาชีพทหารทำอะไรเนี่ยใช่ไหมเออลักษณะของทหารน่ะทหารที่ดีอ่ะ ก็คือโอเคไม่ว่าอะไรจะเข้ามาจะเกิดมาไม่ว่าจะดีหรืออะไรเราต้องชัดเจนในสิ่งนั้นปึ้ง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  นะ จัดหนักจัดเต็มแต่ข้อดีกว่านั้นคือกลุ่มนี้มันมีเลขเก้าเป็นพื้นฐานในการทำงานต่างๆเพราะนั้นไม่ว่าจะเจออะไรแก้ปัญหาได้หมด แต่ข้อด้อยก็คือมันเอามาแล้วอ่ะ <laughs> มันก็ต้องมานั่งแก้ แต่ถามว่าเป็นเลขกลุ่มหนึ่งที่เป็นเลขที่สร้างโอกาสให้ตัวเองได้ดีไหมใช่ครับเป็นเลขกลุ่มที่สร้างโอกาสให้ตัวเองได้เก่งมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรคือเวลาเจออะไรมาที่มันจะต้องใช้ความคิดไตร่ตรองหน่อย เลือกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณาว่าโอเคเราทำสิ่งนี้ได้เราทำสิ่งนี้ได้นะนี่นั่นอะไรก็แก้กันไป แต่ว่าโอกาสคุณคว้ามาแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่คว้าโอกาสแล้วไม่ค่อยให้มันหลุดมือ ไม่ค่อยนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่พลาดนะเพราะว่าบางทีเพราะคุณเป็นท้ายเลขสามไงบางทีสิ่งที่คุณคว้ามามันก็อาจจะแบบเกินเอื้อมบ้าง หนักเกินไปบ้างอะไรมากแต่เขามักจะ ทำให้มันดีที่สุด ทำให้มันได้ดีที่สุดแล้วก็ สร้างสรรค์สิ่งนั้นออกมาให้ได้ดีที่สุด ผมถึงตั้งชื่อว่าขอเพียงแค่กล้า โอกาสคุณมาแน่นอน สำหรับเลขกลุ่มนี้นะเก่งเก่งนะครับ เก่งเลยแหละเรื่องของการทำงานเนี่ยแล้วเวลาเรามีลูกน้องเลขเนี้ย ผมมองว่าน่าจับตามองนะเพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้แบบว่า ทิ้งสิ่งที่เขาตัดสินใจว่าจะต้องทำสมมติเราให้เอ้ยเนี่ยให้งานเนี่ยนายจะกล้าไหมเขาจะเป็นคนแรกที่เข้ามา รับงานที่เราโยนให้ไปผมว่ามันก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้ใหญ่ก็มักจะชอบลักษณะ คนเลขกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะนี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้าครับบุคลิกอาจจะดูตึงๆหน่อยนะ เข้มเข้มขรึมมาดนิ่ง แต่ข้อดีคือมันเนี้ยบ เป็นคนที่แต่งตัวเนี้ยบ นะแต่ก็ไม่ได้เป็นเชิงแบบ แต่งตัวเนี้ยบแต่ว่าตัวตึง <laughs> นึกออกไหมผมทรงทหาร ทรงทหารทรงคนในเครื่องแบบเอาอย่างนี้แล้วกัน มันก็เลยจะแบบ ถ้าเป็นเรื่องของการดึงดูดเรื่องทางเพศเรื่องอะไรพวกนี้มันอาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะแต่ถ้าเราชอบสไตล์แบบนี้ล่ะสไตล์ทหารความเข้มแข็ง หรือแม้แต่พ่อคงพ่อค้าก็ตามถ้ามีสไตล์แบบนี้นะในเบอร์ก็จะประมาณว่าโอเค รู้เลยโอ้โหพ่อค้าคนนี้แบบว่า ทำหน้าตาบึ้งตึงบึ้งตึงแต่โหตั้งใจทำเหลือเกินอะไรเงี้ยจะผัดจะแกงจะอะไรพวกนี้ก็อืมคือหน้าตาไม่ดึงดูดหรอกแต่บุคลิกคือมัน เอาวะยังไงก็ต้องได้กินของดีแน่ๆคิดในใจ <laughs> ประมาณนี้นะครับเลยจะเหมาะกับคนที่ชอบคนในเครื่องแบบแล้วกันนะครับ มีคนถามถามผมหลายคนว่า บุคลิกแบบนี้มันจะไม่ดึงดูดมันจะต้องขั้นสำหรับผมนะผมมีความนึกผมพูดในหลายคลิปแล้วว่า คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะมันไม่มีทางที่แบบว่าคนนึงจะชอบแบบนี้ มากกว่าอีกคนนึงเพราะเราจะไม่รู้เลยไอ้คนที่เลือกอ่ะเขาเป็นคนประเภทไหนเราต้องไปดูคนที่เลือกด้วยว่าเขาชอบแบบไหนอย่างผมน่ะ ผมชอบผมชอบสไตล์แบบผู้หญิงสวยน่ารักอะไรเงี้ยเอ้ยผู้หญิงน่ารักเนี่ยผมอาจจะไม่ชอบผู้หญิงสวยพริ้งมากมายอะไรเท่าไหร่เพราะผมมีความรู้สึกว่าผู้หญิงสวยมันมันดูจับต้องยากอะไรนี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะ แต่บางคนก็แบบต้องสวยๆแบบนั้นสิสวยเตะตาสวยเนี่ยโอ้เนี่ยสวยอะไรเงี้ย คือความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันไม่มีทางเหมือนกันได้ เพราะนั้นผมก็เลยพูดให้กลางๆเป็นว่าไม่ว่าสไตล์แบบไหน คุณก็ดูมีเสน่ห์ในแบบของคุณเองนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวล กั้นเสน่ห์กั้นเสน่ห์อะไรพวกนี้ เหมือนเสน่ห์ของคุณไปเตะตา ชนบางกลุ่มเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็จะดีแบบเข้มๆคุณอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นมีกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องใจมีแถวนั้นหน้านะแล้วแต่เราเราชอบว่าจะเลือกแบบไหนนะครับผมโอเค นี่คือหน้ากับหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินแล้วกันความรักทีหลังนะครับเรื่องของการเงิน ถ้าเป็นงานที่อยู่ในระบบระเบียบ หรือว่าเป็นงานราชการหรือว่าเป็นงานที่มันได้ได้เงินตามงานอ่ะ คนเลขเนี้ย รับรองว่าเงินเงินระดับเงินถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็เงินเดือนขึ้นตลอดถ้าเป็นข้าราชการก็ถือว่าขึ้นตามลำดับเพราะว่าเขาไปทำงานเก่งไงเขาเป็นคนที่กล้าตัดสินใจในการทำงานต่างๆแล้วก็ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนคืองานไม่ค่อยพลาด นะครับรับผิดชอบดีกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำอะไรพวกนี้ ราชการสายราชการสายโรงงานอยู่แล้วนะครับยกเว้นแต่โชคร้ายมากไปเจอคนไม่ดีเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยนี่ก็อีกเรื่องนึง <laughs> นะครับอันนี้ก็ตัดไปแต่ถ้าพูดถึงระบบงานทั่วๆไป ระบบงานทั่วๆไปนะครับ นั่นแหละ ถือว่าการเงินเนี่ยถือว่าได้ เงินเดือนก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการการเงินผมว่าเขาทำได้ดีนะเต็มสิบผมให้แปดเลย ส่วนการหาก็อย่างนี้แหละมันอาจจะไม่ได้เด่นแบบหวือหวามากเต็มสิบก็ให้สักเจ็ดนะครับภาพรวมเนี่ยผมให้แปด ในมุมของทั้งการจัดการการเงินด้วยแล้วก็การหาด้วย ผมว่ามันเป็นเลขที่แบบไม่หวือหวาแต่ก็ไม่สิ้นเปลือง ก็อยู่ที่เราชอบสไตล์แบบนี้หรือเปล่านะสำหรับการเงินนะครับผม ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรักอันนี้น่าจะอ่อนที่สุดในเลขกลุ่มนี้ นะครับก็คือเขาเป็นคน ตึงๆอ่ะ รักใครรักจริงเกลียดใครก็ ไม่ชอบก็ตัดออกเลย แต่เขาถ้าเกิดว่าเขารักใครแล้วเนี่ย เขาจะดูแลได้จน จนแก่จนเฒ่าอ่ะ นอกใจยาก คนคนเนี้ยก็คือกว่าจะกว่าจะชอบใครมันต้องไปคัดมันต้องไปเลือกมันต้องเอาคนนี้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 เท่านั้นสไตล์แบบนี้โอ้ข้อแม้เยอะ การคบคนอาจจะยากนิดนึงแต่เมื่อไหร่ที่คบแล้วเนี่ยอยู่ยาวอยู่ยืดเพราะเลือกตั้งใจเลือกอย่างดี นะครับสไตล์ก็เลยอาจจะไม่ชอบ สาวๆอาจจะไม่ชอบกลุ่มเลขนี้หรือว่าผู้ชายหลั่นล้าอาจจะไม่ชอบกลุ่มนี้ก็ได้เพราะกลุ่มนี้เป็นคนแบบ ไม่ค่อยหลั่นล้าเท่าไหร่นะครับตามสไตล์ตัวเอง นะอ่ะโอเคนี่คือกลุ่ม เก้าหนึ่งห้าสาม นะครับผม ขอเพียงแค่กล้านะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวรอติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ